สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ คุณธนรัตน์ อิสระกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เช้านี้เรามาดูดัชนีหุ้นไทยกันก่อนนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูที่5อันดับหลักทรัพย์กันก่อนเลยนะคะเซ็ตเปิดในแดนสีเขียวค่ะ
ครับ ครับ
เปิดปุ๊บเขียวปั๊บนะคะ ปรับตัวขึ้นมาล่าสุดค่ะ บวก 4.51 จุดค่ะ คุณผู้ชมคะจุดที่ขึ้นไปสูงสุดคือบวก 5 จุด จุดที่ลงไปต่ำที่สุดคือบวก 3 จุดนะคะ ดัชนีล่าสุดค่ะ 1,584.30 จุดนะคะ แป๊บๆนี่จะมาทดสอบ 1,600 แล้วนะคะ5อันดับหลักทรัพย์ค่ะ IVL เช้านี้ขึ้นมายืนถึง 29 บาทเลยนะคะ ตามติดด้วย BWG ค่ะ ราคาล่าสุดขึ้นมาเกือบ 4% นะคะอนันดา Development ขึ้นมาเกือบ 5% ค่ะ SCP นะคะขึ้นมา 7% ในช่วงเช้านี้ Demco ขึ้นมา 3% นะคะ หุ้นของการกำจัดขยะเช้านี้รู้สึกว่าจะคึกคักกันเหลือเกินนะคะ กับความคาดหวังเรื่องของนโยบายต่างๆ ที่กำลังจะออกมานะคะ พาไปดูที่ฝากฝั่งของต่างประเทศกันก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ NASDAQ ลงไป 10 จุดค่ะ S&P ลงไป 3 จุด ส่วนฝากฝั่งของยุโรปฟุตซี่บวกขึ้นมาได้ 4 จุด CAC 40 บวก 73 DAX เยอรมนีขึ้นมา 97 จุดนะคะ ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียแกว่งเข้ากันไปค่ะ โตเกียวขึ้นมาแล้ว 31 ค่ะ สิงคโปร์ล่าสุดลงไป 19 จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงลงไป 12 ประเทศไต้หวันลบ 31 อินโดนีเซียบวก 13 มาเลเซียลงไป 1 จุด โซลลงไปได้ 8 จุดนะคะ ส่วน SET Index ของไทยล่าสุดค่ะอยู่ในแดนสีเขียวนะคะ ไม่รู้ว่าดูแล้วแนวโน้ม วันนี้มีปัจจัยอะไรบ้างคะคุณธนรัตน์คะที่ทำให้เซ็ตสีเขียวขนาดนี้ค่ะ ตอนนี้เราลุ้นกันที่ 1,600 แล้วนะคะ
ครับใช่ครับแป๊บเดียวนะฮะตลาดเนี่ยขึ้นมาจะถึงเลข
ค่ะ
1,600 แล้วนะครับปัจจัยเมื่อคืนนี้นะครับก็คือมีเรื่องของทาง
ค่ะ
ECB นะครับมีการประกาศในเรื่องของตัวลดตัวดอกเบี้ยลง 0.1%
ถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดไหมคะ
ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมผมคิดว่าไม่นะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะมีเขาเรียกว่าโปรแกรมเป็นตัว purchase bond นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะครับคงจะต้องติดตามในการ
ค่ะ
meeting ต่อไปคือเดือนตุลาคมนะครับว่ารายละเอียดจริงแล้วจะออกมาเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยตอบรับในส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงเนี้ยทำไมถามว่าเอ๊ะทำไมตลาดถึงไม่ได้ขึ้นแรงมากนะผมคิดว่าตลาด
ค่ะ
expect ว่าน่าจะเป็นออก QE เหมือนอเมริกานะครับแต่รอบนี้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเองตลาดก็เลยไม่ได้ปรับตัวขึ้นแรงมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนบ้านเราเองก็ตอนนี้มีคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีกัน
ครับ
ในวันอังคารที่ 9 กันยายนที่ใกล้จะถึงนี้ด้วยนะคะก็คาดหวังว่าน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆออกมานะคะตอนนี้คือความคาดหวังดูกรอบดัชนีกันก่อนนะคะ
ครับ ใช่ถูกต้องครับ ครับ
1,583.81 จุดวันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะกรอบในระยะสั้นค่ะคุณธนรัตน์ให้กรอบแนวรับแนวต้านยังไงแล้วก็กรอบภาพใหญ่หน่อยมองยังไงคะ
โอเคนะครับสำหรับภาพในส่วนของสัปดาห์นี้ต่อเนื่องสัปดาห์หน้านะครับคิดว่าตอนนี้เราเห็นปัจจัยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นปัจจัยบวกเท่านั้นเลยนะครับยังไม่เห็นปัจจัยลบที่เข้ามาเนี่ยนะครับคิดว่าตลาดมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับตัวเลขเป้าหมายด้านบนเนี่ยหรือแนวต้านเนี่ยทุกคนมองแล้วที่ระดับ
ค่ะ ค่ะ
1,600 นะครับส่วนแนวรับเนี่ยนะครับผมจะใช้พวกเส้นค่าเฉลี่ยในแง่ของเทคนิคเข้ามาจับนะครับแนวรับจะอยู่โซนแถวสัก
ค่ะ
1,560 ถึง 1,570 จุดครับ
ค่ะ 1,560 ถึง 1,570 จุดนะคะช่วงนี้การกำหนดกลยุทธ์จะต้องกำหนดยังไงต้องถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต้องถือเงินสดเยอะขนาดไหนคะ
ใช่ครับ ได้ครับนะครับสมมติตอนนี้ตลาดขึ้นมาเนี่ยทุกคนกำลังมองว่าตลาดขึ้นมาร้อนแรงมากนะครับอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของตัว
ค่ะ
PE ตลาดที่ค่อนข้างแพงนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าปัจจัยลบตอนนี้มีไหมผมมองว่ายังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีหุ้นอยู่เนี่ยสามารถคิดว่าน่าจะถือหุ้นต่อไปได้ครับ
ค่ะ น่าจะโฮหุ้นต่อได้นะคะแต่ว่าหุ้นที่จะถือต่อจะเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงดีนะคะตอนนี้
ใช่ครับ
กลุ่ม Big Cap ขนาดใหญ่ไม่ค่อยจะมาเลยนะคะหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวกันในช่วงนี้จะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็หุ้นที่คาดหวังข่าวต่างๆนะเพราะฉะนั้นการขึ้นของดัชนีหุ้นไทยก็ค่อยๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะการกำหนดกลยุทธ์ควรจะต้องกำหนดยังไงเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณธนรัตน์จะยังคงนั่งอยู่กับเราในรายการและเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นในรายการ Stop Loss ทาง Nation TV หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงเซ็ตเป็นขาขึ้นนะคะ ตอนนี้ลุ้นแนวต้านที่ระดับ 1,600 จุดค่ะ ยังคงนั่งอยู่กับเราในรายการท่านเป็นนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ คุณธนรัตน์อิสระ อิสระกุลนะคะ คุณธนรัตน์คะตอนนี้คุณธนรัตน์บอกว่าแนวต้านอยู่ที่ 1,600 จุดนะคะขออนุญาตมาดูภาพเซตประกอบนิดหนึ่งนะคะว่าการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้หุ้นกลุ่มไหนควรถือหุ้นกลุ่มไหนควรที่จะมีการเทขายทำกำไร
ใช่ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็กลุ่มไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคะ
ได้ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นภาพคือตลาดเนี่ยมีลักษณะการทำ
ค่ะ
new high ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์หรือการเลือกหุ้นนะครับหรือว่า
ค่ะ
sector เนี่ยนะครับผมจะเลือกคล้ายๆกับภาพตลาดนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะต้องเป็น sector ที่เขาเรียกว่าโดดเด่นนะครับ outperform นะครับมีการปรับตัวขึ้นทำ new high ตามตลาดอย่างเงี้ยถือว่าเป็น sector ที่เขาเรียกว่าเล่นไปตามตลาด
ค่ะ
แต่ถ้า sector ไหนเนี่ยมีลักษณะคือขัดแย้งนะครับก็คือไม่ได้ขึ้นตามไม่ได้ทำ
ค่ะ
new high ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็น sector ที่เม็ดเงินไม่เข้าอาจจะเป็นถือว่าเป็น sector ที่ underperform ตลาด
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตดูภาพเซตนิดนึงนะคะตอนนี้ 1,584.25 จุดนะคะแนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยและนักลงทุนควรจะต้องระมัดระวังอาจจะต้องมีการทยอยเทขายทำกำไรนะคะอยู่ในบริเวณไหนคะ
ได้ครับ ครับ ครับ โอเคนะครับเมื่อกี้เรากำหนดกลยุทธ์แล้วนะครับบอกว่าตลาดเนี่ยตอนนี้ยังมีปัจจัยลบเข้ามาตลาดน่าจะเห็นการขับเคลื่อนขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สมมุติว่าถ้าเกิดมันมีสนามการปรับตัวลงเนี่ยนะครับหรือว่ามองไม่เป็นไปตามคาดเนี่ยมองตรงไหนนะครับคราวนี้เราใช้พวกเทคนิคเข้ามาจับได้นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างภาพเซตนะครับเราสามารถจะใช้ตัวเส้นค่าเฉลี่ยเข้ามาจับนะครับมันจะทำงานได้ดีเลยทีเดียวในช่วงตลาดที่เป็นเทรนด์หรือขาขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอบนี้ตลาดเห็นได้ว่าลงมาแตะแถวๆสักเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะครับก็คือ10วันเนี่ยนะครับจะเห็นการสู้กลับนะครับ
ที่ไหนคะ ที่ระดับไหนคะ
รอบนี้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณแถวสัก 1,565 ละนะครับขยับมาเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ตลาดเนี่ยนะครับถ้าเล่นยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่หลุดระดับเส้นสีม่วงหรือเส้นสีตัวเส้น
ค่ะ ค่ะ
moving 10 วันเนี่ยตลาดคิดว่าน่าจะยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ น่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะคะช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายนะคะคุณผู้ชมคะอยากจะปรึกษาพอร์ตการลงทุนของคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามากันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาที่
ใช่ครับ
ตัวของห้างดับหลักทรัพย์กันด้วยนะคะสลับตอนนี้รู้สึกจะมีสายของคุณภัทราวดีเข้ามารอแล้วนะคะคุณภัทราวดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อยากจะถามหุ้นตัว TRT อะค่ะธีระไทยอะค่ะ ไม่ทราบว่าพื้นฐานหรือว่าอะไรเป็นยังไงครับติดอยู่ที่5.75 บาทค่ะ
ค่ะ5.75 บาทนะคะต้องขออนุญาตนะคะนี่เราตอบเชิงเทคนิคนะคะถ้าหากว่าเดี๋ยวยังไงถ้า
ค่ะ
cover ปัจจัยพื้นฐานเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมด้วย
ได้ครับ
นะคะมาที่ตัวของ TRT กันก่อนนะคะตอนนี้ราคาหน้ากระดานอยู่ที่5.60
ได้ครับ
บาทดูแล้วในเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับขอตอบในเชิงเทคนิคนะครับตัวธีระไทยเนี่ยนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่
ค่ะ
5.60 บาท นะครับเห็นได้ว่าราคาที่ผ่านมาเนี่ยผมขอดูในช่วงมาสัก
ค่ะ
2-3 เดือนก่อนนะครับภาพที่ผ่านมาเนี่ยแกว่งตัวอยู่ในกรอบเลยฮะก็คือลงมาแบนแถวสัก5บาทนะครับแล้วมีแรงสู้กลับนะครับขึ้นไปประมาณโซนแถวสัก
ค่ะ ค่ะ
5.6 5.7 จะเป็นโซนเขาเรียกว่าแนวต้านนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาถามว่าลงมาตรงไหนนะครับลงมาแถวๆสัก 5.60 บาท นะครับรอบนี้ผมมองว่าตัว ธีระไทยเนี่ยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงแนวโน้มไปจากเดิมก็คือเป็นภาพของการเคลื่อนที่ลักษณะ
ค่ะ
sideway เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดจุดในการซื้อหรือขายได้นะครับซื้อคือเราต้องซื้อแถวเบียดแนวรับคือแถวสัก5บาท แล้วไปขายโซนมาสักใกล้ๆแนวต้านเดิมคือประมาณสัก 5.9 ถึง 6 บาท
ค่ะ
ถามว่าราคาตอนนี้น่าซื้อหรือยังที่ 5.6 ผมมอง upside นี่อยู่ประมาณสัก 5.9 ถึง 6 บาท
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านนี้ติดอยู่ต้องถือต่อไหมคะ
นะครับ ถ้ามีติดอยู่เนี่ยผมคิดว่าไปลุ้นนะครับด้านบนได้เลยนะครับที่
ค่ะ
5.9 ถึง 6 บาทครับ
ค่ะต่อที่สายคุณวิสาคุณวิสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อยากทราบว่าเดมโก้ในตอนนี้มันสุดขึ้นสูงสุดหรือยังคะ
ท่านคุณวิสาซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
13 บาท 13 บาท 50ค่ะ
ค่ะตอนนี้มีกำไร้แล้วนะคะเดี๋ยวรอขอคำแนะนำในการขายใช่ไหมคะอาจ
โอ
ค่ะ
จะอยากรู้ว่าขายตอนนี้จะขายหมูไหมหรือว่าถ้าเกิดขายเราจะขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวดูเชิงเทคนิคนะคะก็อาจจะต้องตัดสินใจประกอบด้วยต้นทุน 13 ค่ะ
ได้โอเคครับ เก่งเลยนะฮะต้นทุนต่ำมากเลยนะครับราคาตัวเดมโก้ตอนนี้ปัจจุบันที่
ค่ะ
16 บาท 10 ตังค์นะครับนักลงทุนจริงๆแล้วถามกันเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะว่าราคาตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง peak แล้วหรือยังนะครับหรือน่าขายเนี่ยจริงแล้วเนี่ยผมจะมองหุ้นคือว่าถ้ามันยังไม่เปลี่ยนเทรนด์
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแนะนำเป็นการถือต่อนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยจากขึ้นไปลงเนี่ยอันนี้อาจจะต้องลดพอร์ตละหรือขายถามว่าเดมโก้ปัจจุบันเนี่ยที่
ค่ะ ค่ะ
16 บาท 10เนี่ยมันเปลี่ยนเทรนด์แล้วหรือยังนะครับปรากฏว่าภาพเนี่ยผมมองว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์นะฮะ
ยังเป็นขาขึ้นอยู่
ยังเป็นขาขึ้นอยู่การเปลี่ยนเทรนด์มองยังไงบ้างนะครับหลักๆเนี่ยเราใช้เส้น
นะคะ
moving ได้อย่างที่บอกนะครับรอบนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นสีเขียวทำงานได้ดีเลยลงมาแตะปุ๊บจะมีแรงซื้อกลับเพราะฉะนั้นเดมโก้และราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับเส้นสีเขียวหรือแนวรับเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
15 บาท 50นะครับยืนได้ลุ้นต่อเลยครับ
ค่ะ 15.50 บาทถ้าหากว่าไม่หลุดนะคะก็มีโอกาสจะขึ้นไปต่อโดยแนวต้านถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ขึ้นต่อใช่ครับ รอบนี้นี่น่าจะเห็นการ break high ได้ไม่ยากครับ high เดิมอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
16 บาท 50 ใช่ครับ
16.50 บาทแล้วถ้าหากว่าผ่าน 16.50 บาทข้างบนนะคะแนวต้านถัดไปก็น่าจะอยู่ที่ใจแล้ว
ใช่รู้สึกตัวนี้เนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นทีละประมาณสัก50สตางค์เป็น step step ขึ้นไปนะครับถ้าขึ้นไป
นะคะ ค่ะ
16 บาท 50แล้วเบรกก็จะไป 17 บาท
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ดูทีละ50สตางค์นะคะค่ะต่อที่สายคุณไก่ค่ะคุณไก่สวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
หุ้นโฮมโปรครับผมไม่ทราบว่าควรซื้อที่แนวรับเท่าไหร่ดีครับ
ค่ะสำหรับ Home Pro นะคะควรซื้อแนวรับเท่าไหร่ตอนนี้10บาท90สตางค์ค่ะ
โอเคฮะโฮมโปรราคาปัจจุบัน 10 บาท 90นะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่จับสัญญาณได้ว่าเป็นเทรนขาขึ้นเทรนขาขึ้นหมายถึงว่าฐานมันจะมีการยกขึ้นนะครับจุดสูงสุดก็จะมีการยกขึ้นด้วยนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
10 บาท 90นะครับถามจุดซื้อตรงไหนจุดซื้อคือว่ามันจะต้องลงมาที่ฐานหรือแนวรับนะครับแนวรับที่มองเนี่ยนะครับเราใช้เส้นค่าเฉลี่ยเข้ามาจับได้เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวรับมองที่ 10 บาท 60ครับจะเป็นเส้นสีแดงลงมาปุ๊บจะมีแรงซื้อกลับตลอดเพราะฉะนั้นจะเป็นแนวรับของตัวโฮมโปรครับจุดซื้อคือตัว
ค่ะ ค่ะ
10 บาท 60
ค่ะต่อที่สายคุณสุนีค่ะคุณสุนีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ขอทราบหุ้นสิริค่ะ
ค่ะซื้อหรือยังคะแสนสิริ
ซื้อแล้วค่ะ2 บาท 10ค่ะ
2บาท10สตางค์นะคะดูทิศทางของแสนสิริจะมีโอกาสพลิกกลับไปได้ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับหุ้นแสนสิริเนี่ย ถือว่าลงมานะครับภาพตอนนี้ผมมองว่าพอมันลงมาแรงปุ๊บเนี่ยตอนนี้หุ้นเนี่ยอยู่ในโหมดของการเขาเรียกว่าสร้างฐานนะครับฐานที่มองตรงไหนก็คือว่าหุ้นเนี่ยเคลื่อนเป็น
ค่ะ ค่ะ
sideway ฮะนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ระดับ2บาท4สตางค์
ค่ะ
เรียกว่าอยู่ที่ฐานอยู่นะครับ
ค่ะ
หุ้นแสนสิริจะวิ่งเร็วไม่เร็วเนี่ยนะครับต้องดูลักษณะการ break ฮะ break high ที่ประมาณสัก2บาท10 2บาท12จะเล่นเร็วมากนะครับ
ค่ะ ถ้าหากผ่านถ้าหากว่าไม่ผ่านก็จะวิ่งอยู่ในกรอบด้านล่าง
ใช่มันจะเป็นลักษณะอยู่ในกรอบด้านล่างระหว่างแถวๆสักบาท96ถึง2บาท10สตางค์ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นต้องจับตาตามกรอบนะคะไปต่อที่สายคุณสุนีสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณสุพัฒน์เชิญค่ะ
ฮัลโหล ครับตัว SCC นะครับ
ค่ะ
ต้นทุนอยู่470 บาทเนี่ยยังถือได้ไหมครับผม
400เท่าไหร่นะคะ
470ครับ
470นะคะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของปูนใหญ่ราคาหน้ากระดานอยู่ที่440
อ๋อปูนใหญ่
บาทนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะจะถือได้ไหมคะถือลงทุนได้ไหมตอนนี้รู้สึกว่าจะขาดทุนนิดหน่อยนะคะค่ะ
ครับ ใช่ครับจริงๆตัวนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่ Market Cap ใหญ่ในตลาดนะครับแล้วก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
440 นะครับ
ค่ะ
ภาพของหุ้นที่ผ่านมารู้สึกว่า earning ที่ผ่านมาเนี่ยออกมาเนี่ยถือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เราคาดนะครับราคาหุ้นสะท้อนแล้วฮะนะครับเพราะฉะนั้นต้องดู
ค่ะ ค่ะ
earning ไตรมาสถัดไปเนี่ยว่าจะออกมาดีขึ้นหรือฟื้นตัวหรือเปล่าถ้าดีขึ้นเนี่ยหุ้นที่ไม่มีการสร้างฐานเนี่ยอาจจะมีลักษณะการปรับตัวขึ้นได้
ค่ะ
ราคาปัจจุบันถามว่า4บาท40เทคนิคเป็นยังไงเทคนิคเนี่ยอยู่ในโหมดของการเขาเรียกว่าลงมาแล้วเนี่ยอยู่ในกรอบนะครับเป็นการสร้างฐานเหมือนกันนะครับหุ้นพอลงมาแรงปุ๊บจะมีการสร้างฐานนะครับถ้าลักษณะของการโมเมนตัมของการขึ้นต่อเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องเบรกฮะเบรกที่ระดับประมาณสัก4บาท44 นะครับถึงจะเล่นเร็วครับถามว่า4บาท70ติดแล้วเนี่ยลุ้นได้ไหมลุ้นได้ครับแต่ต้องเป็นภาพระยะกลางหน่อย
ค่ะ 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 อย่างนี้ถ้าท่านที่ติดอยากจะซื้อถัวเพื่อให้ทุนลงมา
ได้ครับราคาตรงนี้น่าสนใจครับ
จุดต่ำสุดผ่านพ้นไปหรือยังคะ
ผมมองว่าน่าจะผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะลองพิจารณาดูนะคะว่าจะคุ้มกันหรือเปล่านะคะกับการที่เอาเงินไปลงทุนตัวใหม่นะคะค่ะก็เอาใจช่วยนะคะต่อที่สายคุณโอค่ะคุณโอสวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ สอบถามหุ้นบิสเทลอะค่ะ ที่หลุดออกไปแล้วนะคะ BLISS อะค่ะ ว่าจะได้กลับเข้ามาใหม่ไหมคะ
อ๋อถ้า
โอกาสที่จะกลับเข้ามาใหม่มีไหมเพราะเคยได้ยินข่าวว่าจะกลับเข้ามาค่ะ
ค่ะต้อง ขออภัยเดี๋ยวต้องลองสอบถามทางนักวิเคราะห์ว่าจะสามารถทราบข้อมูลไหมนะคะเพราะว่าจริงๆต้องติดตามรายละเอียดของหุ้นที่จะแจ้งกับทางตลาดหลักทรัพย์นะคะว่าทางกลต.เขาอนุมัติให้มีการเข้ามากลับซื้อขายเมื่อไหร่นะคะอันนี้ต้องติดตามรายละเอียด ที่ตัวข่าวสารของบริษัทนะคะใน www.set.or.th นะคะค่ะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปที่สายของคุณกัญญานะคะสำหรับหุ้นที่หลุดออกไปแล้วหรือว่า
ค่ะ
SP ขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะก็ต้องติดตามรายละเอียดความคืบหน้าว่าเขาจะสามารถแก้ไข
ครับ ใช่
ข้อกฎหมายต่างๆกฎเกณฑ์ที่ทางกลต.กับตลาดหลักทรัพย์แจ้งเอาไว้ได้หรือไม่
กฎเกณฑ์ ครับ ถูกต้องครับ
นะคะเพราะว่ามีหลายตัวพอสมควรนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีสายของคุณกัญญาเข้ามารอนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะถามหุ้นตัว AI ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้ที่ 14.50 บาทอะค่ะ จะถามว่าจะถัวเฉลี่ยต่อไปหรือว่าจะถือต่อหรือจะขายดีคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะสำหรับ AI ดูแล้วสัญญาณมีโอกาสพลิกฟื้นไหมคะตอนนี้ติดอยู่ค่ะ
โอเคได้ครับ คือติดไปด้านบนนะครับคำถามคือราคา
ค่ะ
12 บาท 10 นี้ซื้อได้ไหมนะครับ
ค่ะ
ผมมองว่าตัวหุ้น AI เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหุ้นที่ถือว่าลงมาในระดับพอสมควรนะครับในช่วง
ค่ะ
2 เดือนที่ผ่านมา ราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับฐานอยู่ที่ประมาณ 11 บาท 60 นะครับผมมองว่าราคาตอนนี้กำลังเริ่มส่งสัญญาณการฟื้นตัวนะครับถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ครับนะครับเพราะมองว่าสัญญาณตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
AI น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับถ้าไม่วกต่ำกว่า
ค่ะ
11 บาท 60 เนี่ยน่าจะเห็นโมเมนตัมของการขึ้นต่อได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีโอกาสฟื้นอยู่นะคะ
น่าจะมีโอกาสฟื้นครับ
ค่ะถือได้ไหมคะตกลง
ถือได้ครับไปลุ้นด้านบนเลยครับ
ถือได้นะคะ ค่ะไปต่อที่สายคุณกำพลค่ะคุณกำพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
จะสอบถามหุ้นคามาดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซื้อหรือยังคะ
ซื้อไว้ตอน9.76 บาทครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ ไม่ทราบว่าควรจะถือต่อไปหรือว่ายังไงดีครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของคามาดไม่ทราบว่าตัวนี้ cover ปัจจัยพื้นฐานด้วยหรือเปล่านะคะ
อ๋อครับก็จริงทางทีมบทวิเคราะห์ของบัวหลวงจริงจะมีแต่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ดูภาพรวมก่อนนะครับจริงตัวนี้เป็นธุรกิจเขาเรียกว่าเสริมความงาม
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะฟื้นตัวไปตามกลไกเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เรียกว่าไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถามว่าติดด้านบนเนี่ยติดสูงนี่ควรคัดไหมจริงๆว่าผมก็คิดว่าถ้าติดด้านบนสูงมากเนี่ยอาจจะไม่ต้องคัดนะฮะเข้าไปลุ้นได้ราคาหุ้นตอนนี้เหมือนเป็นภาพของการเริ่มขยับซิกแซกขึ้นนะครับวันนี้ลงมาที่6บาท
ค่ะ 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 ค่ะ
10นะครับแต่ผมว่ามองว่าในแง่ของการลงมาตรงนี้จะลงไม่แรงนะครับหุ้นน่าจะมีการฟื้นตัวหรือดีดกลับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนประมาณสัก9บาท 10 บาทเนี่ยขอลุ้นระยะกลางละกันแต่ถ้าภาพเศรษฐกิจมันยังมีการเติบโตต่อเนื่องเนี่ยอาจจะไปถึงได้ครับ
ค่ะ ค่ะก็เพราะฉะนั้นยังลุ้นถือได้ใช่ไหมคะ
ถือได้ครับใช่ครับ
ค่ะยังถือได้นะคะเอาใจช่วยนะคะก็หวังว่าผู้หญิงจะมาช้อปปิ้งกันมากขึ้นสำหรับตัวของคามาดนะคะ
เอาใจช่วยฮะ <laughs> ครับ ครับ
แล้วแนวรับถ้าหากจะรับเพิ่มล่ะคะ
รับเพิ่มนี่มองประมาณ5บาท 90ครับ
ค่ะยังมีโอกาสกดดันได้อีกนะคะน่าจะโอกาสลงก็พอมีเหมือนกันนิดหน่อยนะคะเพราะว่าจุดต่ำสุดก็ถือว่า
นิดหน่อย ใช่ครับ ยกขึ้นมาเรื่อยๆ
ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปต่อที่สายสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อยากทราบแซมเทลนะคะว่า
ค่ะขอตัวย่อนิดนึงนะคะ
แซมเทล
แซมเทลนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะต้นทุนเท่าไหร่คะ
ว่าจะน่ารับไหมคะตอนนี้
อ๋อค่ะถ้างั้นเดี๋ยวรอฟัง
อ๋อได้โอเค
ค่ะ
คำแนะนำนะคะราคาหุ้นขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จะสามารถลงทุนได้ไหมคะ20 บาท 60 สตางค์ตอนนี้
ได้ครับนะครับถือว่าเป็นหุ้นที่ผมมองว่าเป็นหุ้นที่ตามตลาดเผลอๆขึ้นมากกว่าตลาดด้วยนะครับหุ้นแซมเทลนะครับราคาปัจจุบันอยู่20บาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
60นะครับขึ้นมาร้อนแรงมากนะครับ
ค่ะ
ถามว่าจุดซื้อนี่มองตรงไหนนะครับจุดซื้อนี่ผมมองว่าเวลามันเล่นแล้วเนี่ยหุ้นเนี่ยแน่นอนครับขึ้นแรงเนี่ยอาจจะมีการพักตัว
ค่ะ
หุ้นแซมเทลเคยพักตัวรอบหนึ่งฮะในช่วงประมาณสัก3 วีที่ผ่านมาเนี่ยพอขึ้นแรงปุ๊บมันมีการพักตัว
ค่ะ
ปุ๊บมองตรงไหนนะครับจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยจับเหมือนเดิมครับจะเป็นเส้นสีม่วงๆสีเขียวๆนะครับ
ค่ะ
แนวรับตัวแซมเทลเนี่ยจุดตัวแซมเทลเนี่ยจุดซื้อคือระดับแถวๆสัก19บาท 50ถึง20 บาทครับ
ค่ะ
จะเป็นจุดซื้อครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นจุดซื้อนะคะขออนุญาตมาดูที่ตัว5อันดับหลักทรัพย์มาที่ IVL สักนิดนึงนะคะเพราะว่าทำจุดสูงสุดใหม่ขออนุญาตดู IVL ให้กับนักลงทุนนะคะ
อ๋อครับได้ครับ ครับ
ค่ะ
IVL อยู่ในกลุ่มปิโตรเคมี
ค่ะ
นะครับก็ถือว่า IVL รอบนี้ก็ขึ้นได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าเป็นตัวนำตลาดมากนักนะครับเพียงแต่ว่าราคาตอนนี้เนี่ยมันเริ่มกลับขึ้นมาแล้วนะครับยืนแถวๆสักประมาณสัก
ค่ะ
28.75 บาท รอบนี้ต้องลุ้นนะฮะให้ break high เดิมแถวสัก 30 บาทเนี่ยถึงจะเล่นเร็วครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วตัวของจัสมินล่ะคะ
โอเคฮะ
จัสมินก็หลายท่านติดอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้ราคาเหมือนจะฟื้นจริงไหมนะคะเพราะว่าเหมือนจะฟื้นก็ไม่ฟื้นจริงสักทีนะคะกับข่าวที่ต้องรอกันอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับจัสมินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่นักลงทุนสนใจคือเรื่องของติดตามเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องร้องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
overhang ฮะมันทำให้หุ้นที่ผ่านมาเนี่ยถูกขายแรงมากปัจจุบันนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ระดับ6บาทสลึงนะครับ6.50
ค่ะ
บาทนะครับก็ต้องดูคำตัดสินนะฮะว่าจะไปในทิศทางไหนเนี่ยถ้าเป็นในทิศทางบวกต่อตัวจัสมินเนี่ยหุ้นอาจจะมีการขึ้นได้แต่ถ้าเป็นทิศทางในเชิงลบเนี่ยหุ้นตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะยืนไม่อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับคำตัดสินของศาลอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะก็เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตารอดูคำตัดสินของศาลนะคะแต่ว่าในเชิงเทคนิคเองก็การ
ใช่ครับ
rebound ก็อาจจำกัด
อาจจะมีการ rebound ครับจำกัดที่ประมาณสัก6.75
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ติดอยู่ต้นทุนไม่ได้สูงถึง 7-8 บาทนี่เป็นจังหวะที่ดีในการทยอย
ครับ ในการทยอยลดพอร์ตใช่ครับ
ลดออกนะคะค่ะ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์นะคะจากทางด้านของคุณธนรัตน์นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจรายการ Stop Loss กันค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านสนใจจะมาร่วมเรียนกราฟเทคนิคกับทางรายการ Stop Loss ของเราตามโฆษณาติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ตามโฆษณานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะและคุณธนรัตน์นะคะอิสรกุลจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงพร้อมทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ